สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาถกมันหวานญี่ปุ่น เอามาปลูกใน ตะกร้า ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา มาอุ้ยถ่ายนะอ้วนผมช่วยรดน้ำต้นไม้ นะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวเราถกมา เขาเกิดอยู่ไหนๆหรือเปล่าเราเอาก้านเอากิ่งเข้ามาปักชำทิ่มไว้อยู่ในหม่อง ตรงช่อง ท่อระบาย เดี๋ยวถกกันนะเนี่ย มันหวานญี่ปุ่นพวก ตระกูลมันเนี่ย มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะวิตามินซีก็เยอะนะ นี่ช่วยลด ระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี ลดความดันด้วย แล้วก็ ใครอยากลดน้ำหนัก ก็กินเนี่ยแหละมัน อิ่ม เดี๋ยวก่อนนะถกก่อนนะจ๊ะ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยดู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 เอาใบไปแกงส้มนี่ เดี๋ยวเก็บเอาใบไปแกงส้มเห็นข้อไหมที่มีรากออกมาเนี่ยเอาไปจิ้มเลยลงดิน เดี๋ยวเขาจะแตกใบตามข้อออกมาเนี่ย อุ้ย งามคัก ประมาณ4 เดือนจะได้กินหัวเขาบอกแต่ของเราไม่ค่อยได้กินหรอก ปลูกไว้กินยอด <laughs> เนี่ยออกมาจากตรงนี้ตรงนี้มีป่ะมีป่ะมีหัวไหมมีหัวไหมไหนดูสิ ดูสิมีหัวไหมอึ๊บอึ๊บ ไหนเบิ้งเบิ้งที่เบิ้งมีหัวไหมมีหัวมันไม่มีหัว ไม่เฮ้ยเฮ้ย มีไหม มันบ่มีหัว ดินบ้านเราร่วนซุยไหมจ๊ะเห็นไหม เนี่ยตัดแล้วก็มาจิ้มจิ้มทิ่มทิ่มไว้ อึ๊บ ทำไมฮะ ดูดิ ดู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  เอาไปจิ้มไว้ตรงไหนก็ได้ ของเรานี่มันหวานญี่ปุ่น ซื้อจากตลาดดิบๆมาแล้วมาเพาะไง ซื้อมันมาดิบๆเลยอ่ะ มันฝรั่งก็ได้ เอามาเพาะได้หมดแหละ นี่ เอาใบไปกิน จิ้มก่อน แป๊บหนึ่ง นี่อุปกรณ์ เก้าอี้ เช้ามาก็ต้องอัดคลิปไว้แล้วนะพวกเรานะ จำไว้ว่าเราอัดคลิปให้คนที่เขาชอบดูนะจ๊ะ อุปกรณ์ของเราแป๊บหนึ่ง เครื่องมือหากินของพวกเรา เราจะต้องดูแลอย่างดีนะจ๊ะ ขาตั้งกล้องเงี้ย นะ นี่ กรรไกรตัดกิ่งเงี้ย พวกเราต้อง เนี่ยเราจะวางแบบไหนรู้ป่ะ วางแบบนี้ก็ได้นะ กัน เห็นป่ะ นี่เราวางแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม เราสามารถวางแบบนี้ก็ได้ กดตรงนี้ หรือจะเอาดินมากลบ รากก็ได้ ตัดใบออกไปกินก่อน ตัดใบออกไปกินแล้วก็เอาดินมากลบได้เลย เดี๋ยวเขาจะแตกตามข้อใบ รากเขาสร้างหัว แต่ของเราไม่ค่อยได้กิน <laughs> ไม่ค่อยได้กินหัว บ้านอื่นเขากินหัวกันแบบเยอะแยะแป๊บเป็นลม ของเราไม่ได้ อุตส่าห์ทำตามนู่นนี่นี่นั่นก็ไม่ได้ไม่ลงหัวให้ แต่ก็ไม่มีปัญหา ไม่ลงหัวเราก็ กินแต่ยอดกินแต่ใบ เอาไปแกงส้มผัดน้ำมันหอย เนี่ย ใบเขาอะ ไปผัดน้ำมันหอย หลายคนก็ยังไม่รู้นะ ว่ามันหวานญี่ปุ่น มีคนปลูกไว้เอาไว้ขาย เพื่อกิน ใบกินยอด นะ แล้วเราก็สามารถจิ้มได้นะ เอาใบออกก่อนนะ เนี่ยอย่างนี้นะ ทำแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องเอาข้อลงนะจ๊ะ ทำไมกล้องมันมัวมัว นี่เอากดเอาข้อลง เพราะรากมันจะงอกตามข้อ ปักทิ่มลงไปเลยอย่างนี้ก็ได้เห็นป่ะ หรือจะวางแบบ เราแล้วเอาดินกลบก็ได้ จิ้มเข้าไป แบบนี้ก็ได้ สงสัยต้องซื้อขาตั้งใหม่แล้ว ผุพังหมดแล้ว ท้องร้องจอกๆจิ้มเข้าไป แบบนี้ เดี๋ยวก่อน ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน นี่ เห็นปะเห็นรากไหม รากก็จะงอกอยู่ตามข้อเนี่ย รากจะงอกตามข้อตาพร้อมกับใบ พวกที่รากงอกตามข้อตาเงี้ยปลูกง่ายง่ายขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย ปลูกกินเองยิ่งดีเลย ปลอดสารพิษ จิ้มเข้าไป ต้องกดข้อให้จมนะถ้าข้อไม่จมเดี๋ยวรากไม่งอก หลายคนบอกโอ๊ยปลูกเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นไม่เอาข้อจมต้องกดข้อให้จม นี่ ดินอะไรก็ได้แล้วแต่จะปรุงดินปรุงอะไรก็ แล้วแต่ มีหลายช่องเขาปรุงดินไว้ ไม่มีสูตรตายตัวสำหรับเรา ขนาดหมักดินเราก็ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีอะไรที่มันเป๊ะๆเลยอะ จริงๆนะพวกดินหมักอะไรแบบนี้ แต่สำคัญตรงการให้ปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ย ถ้าเลี้ยงในกระถางแบบนี้ตะกร้าแบบนี้ต้องให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ มันก็จะงามใบเขียวใบใหญ่ น่ากินไหมจ๊ะเดี๋ยวเราจะต้องมาตัดใบออกบ้างให้เขามาเลี้ยงลูก มะกอกฝรั่งกินยอดโอ้ยอดเขาอร่อยมากแล้วมีรสเปรี้ยวอ่ะเนี่ยใบแก่ๆอย่างเงี้ยยังแบบรสเปรี้ยวสำหรับเรานะอุ้ยกินกับลาบน้ำตกส้มตำซุปหน่อไม้ อร่อยมากขอบอก เราเป็นคนที่กินเปรี้ยวมาตั้งแต่เด็กๆไง ใช่ไหมเราเลยไม่เป็นพวก อะไรนะเลือดออกตามไรฟันน่ะ กินเปรี้ยว มะนาวอะไรเงี้ย รสชาติที่มันแบบ อาหารที่มีการปรุงแบบเปรี้ยวๆอ่ะ เราจะแบบกินเยอะกับเพื่อนเลยใส่มะนาวเยอะกับเพื่อนเลย พวกยำต่างๆก็ต้องเปรี้ยวอ่ะ ส้มตำอย่างเงี้ยต้องเปรี้ยวจี๊ดเลยแบบ2 ลูกอ่ะประมาณนั้นเลย เป็นคนที่กินเปรี้ยวติดพ่อไง พ่อเป็นคนกินเปรี้ยวพาเรากินเปรี้ยวพี่สาวกินเปรี้ยว แต่น้องชายไม่ติดเปรี้ยวเท่าไหร่ แต่พี่สาวเรากินด้วยกันได้เวลาสั่งส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้นี่ รสชาติเดียวกัน พี่ตุ้มเลยไม่มีปัญหาเรื่องเลือดออกตามไรฟัน เหมือนเรา แล้วก็ จะมีภูมิต้านทานที่ดีกว่าคนอื่นเยอะพี่ตุ้มไม่เคยติดโควิดนะ อยู่กับลูกสาวแท้ๆสาวเตยเนี่ยหลานเราติด2 รอบไปแล้วแต่พี่ตุ้มไม่เคยติดโควิด ทั้งที่อยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ย เห็นไหม เราก็ไม่เคยติดโควิด เป็นหวัดหมอไม่เคยเป็นนานละตั้งแต่อายุ29จนถึงปีนี้จะ55แล้ว จะ55เต็มแล้ว เราไม่เคยติดโควิดไม่เคยเป็นหวัด ถึงจะแม้มีแบบฟุดฟุดฟัดฟัดเสียงเปลี่ยนจามฮัดเชยแต่ก็ไม่เคยมีไข้ ไม่เคยเป็น เพราะว่าการกินเปรี้ยวรสชาติผลไม้เปรี้ยวมันจะมี สารที่ วิตามินซีสูง ไป สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ต่อต้านพวกเชื้อไวรัสต่างๆได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ที่สำคัญ ผิวพรรณก็จะดีด้วย อันนี้คือเรื่องจริงนะ พวกคนที่ได้รับวิตามินซีอย่าง เป็นประจำอย่างเงี้ย ผิวก็จะดีด้วย คือได้รับวิตามินซีจาก พวก พืชผัก ผลไม้ต่างๆแล้วก็อาหารเสริมด้วยมันก็ยิ่งทำให้แบบ ร่างกายของเรามันสร้างภูมิต้านทาน โรคได้เป็นอย่างดี โอ้ยน่ากินไหม เนี่ยตัดเอาก้านออก เนี่ย เอาใบเอาแต่ใบไปแกงส้มนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเราไม่ทำก็ไม่มีกินนะพวกเราเนี่ยจริงๆ เราไม่ได้โตมาจากกองเงินกองทองเราไม่มีทรัพย์สมบัติที่ คือเอาเป็นว่าเราไม่มีทรัพย์สมบัติ ที่จะแบบว่านั่งกินนอนกินใช้ตลอดชีวิต ไม่มี เราต้องตื่นเช้ามาก็ดิ้นรนทำมาหากินแล้วอะ ทำงานหาเงินสุจริตเนี่ยบอกตรงถามว่าเหนื่อยไหม มันเหนื่อยแต่มันสบายใจอะใช่ป่ะ มันสบายใจ อยู่ในสังคมได้อย่างแบบ สบายใจ ไปไหนมาไหนได้ไม่ต้องหวาดระแวง ว่าใครจะมาจับผิดเราตรงนู้นตรงนี้การทำช่อง YouTube มันดีตรงไหนวะ ดีตรงที่ว่า เรา ไม่สามารถโกหกได้ ไม่สามารถพูดอะไรที่มันโกหกได้ไง ใช่ป่ะ เพราะอะไรญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ดูอยู่เห็นอยู่ เราจะไปพูดอะไรที่มันโกหกไม่ได้เลย เนี่ยมันดีตรงนี้แหละ แล้วการทำช่อง YouTube เจาะกลุ่มปลูกผักเนี่ย มันดีมากๆ เพราะว่า พวกเรา จะได้ความรู้ ในการปลูกพืชผัก ทำไมกล้องมันมัวๆเดี๋ยวกันนะ12 นาทีแล้ว เช็ดกล้องแล้ว มันก็ยัง เดี๋ยวเราจะตัดเอามาจิ้มจิ้มไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปแยก อยากให้รู้ว่ามัน ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยมันหวานญี่ปุ่น ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน นี่ทำขึ้นไป ตอนนี้แพลตฟอร์มมันก็แข่งกัน เราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็ทำตามกฎของมันแค่นั้นเอง มันจะเปลี่ยนแปลงกฎอะไรมาเราก็แค่ทำตาม ไม่มีอะไรมาก ทำไปเรื่อยๆ อีกหน่อยเราก็ ต้องหยุดพัก ชีวิตมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมออยู่แล้ว ทำไปนะจ๊ะ ให้คิดอย่างเดียวว่าสัจธรรมชีวิตมนุษย์อ่ะใช่เปล่า ตั้งอยู่ดับไปไง ตั้งอยู่ดับไป นี่คือสัจธรรมชีวิตของมนุษย์ ที่จะทำให้พวกเราปลงได้ ใครปลง ชีวิตได้ก่อนสบายคนนั้น ปลงและปล่อยวาง ส่วนเรา ปลงและปล่อยวางได้หลายเรื่องแล้ว ยกเว้นปล่อยวางให้พวกมิจฉาชีพออนไลน์ไม่ได้ <laughs> วกเข้ามาอีกแล้ววกเข้ามาอีกแล้ว เราเปิดเฟซไว้เยอะหลายเฟซแต่ตอนนี้ก็โดนมันบล็อกไปหลายตัวแล้ว แต่ยังมีอีกหลายเพจที่ไม่ยอมบล็อกก็ไม่เข้าใจ เป็นเพจ ของใครที่ไม่บล็อกเรานะ อาจจะเป็นเพจของเจ้าหน้าที่ ก็ได้ ใช่ป่ะเพจเจ้าหน้าที่มาเปิดล่อซื้อพวกมัน ล่อให้พวกมันเข้ามาให้มิจฉาชีพเข้ามานะอันนี้เราคิดของเราเองนะ เป็นเพจของเจ้าหน้าที่รัฐ คนดี มาเปิด แล้วก็ล่อให้พวกโพสต์เงินกู้มาวาง แล้วไปล่อซื้อพวกมัน <laughs> อุ้ยถ้าอย่างนี้เป็นจริงๆก็ดีอะเจ๊นะล่อซื้อแล้วตามจับพวกมันง่ายเลย นะ ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะโอ้โหแบบจะขอบคุณเจ้าหน้าที่รัฐมากเลย เราถึงบอกให้ไปติดตามเพจ PCT ไว้ PCT Police แล้วก็เพจ ตำรวจสอบสวนกลางอันนี้เราให้เครดิต อยากให้ทุกคนไปกดติดตามมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวของพวกเราได้เป็นอย่างดี เขาจะมีเทคนิคต่างๆที่จะเอามานำเสนอเอามา แชร์วิธีกลโกงต่างๆของพวกมันน่ะ เราจะได้ไม่โดนพวกมันหลอกใช่ป่ะ เนี่ยดีจะตายกดติดตามเถอะ แนะนำ เราก็โพสต์ คือเวลามันบล็อกเราสมมติมันด่าเรา มันด่าเราในคอมเมนต์ใช่ป่ะ มันด่าเราเสร็จมันบล็อกเราเหมือนกัน <laughs> เราก็ด่ามันเสร็จแล้วเราก็บางทีเราก็บล็อกมันเหมือนกัน <laughs> บางที มันก็ด่าแบบหยาบคายเหมือนกันนะมันเอาเรื่องในพวกเนี้ย เราก็เลยแบบขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย ถ้ามันกล้าให้เบอร์โทรศัพท์มาตามตัวได้ง่ายเลยทีนี้ ชวนมันคุยชวนมันคุย ชวนมันคุยก่อนนะ ถ้าชวนมันคุยเราก็จะรู้ตำแหน่งมันแล้วใช่ป่ะ อันนี้เราไม่รู้แต่ว่า ทาง ตำรวจ ไซเบอร์เขาจะรู้ ชวนมันคุย หรือไม่ก็หลอก ไอ้นั่นน่ะปราบบัญชีม้าโดยการที่ ทำทีเป็นสนใจแล้วก็โอนเงิน นะพอมันส่งเบอร์บัญชีมาเท่านั้นแหละ <laughs> ตามจับเลย ได้เบอร์บัญชีมาก็ล็อกบัญชีม้าก่อนเลย บางคนก็ไม่รู้จริงๆนะ มีคนหลอกล่อให้ไปเปิดบัญชีให้ ไม่รู้จริงๆ ที่ไหนได้โดนคดีความไปซะ มีคดีติดตัวอีกใช่ไหมบางคนบอกว่าอะไรนะ คนที่โกงอ่ะ ที่โกงเห็นมีแต่รวยๆทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ เขาโดนจับเขามีคดีความนะ ใช่ป่ะ คิดว่าชีวิตเขาจะไอ้นี่เหรอเขา บางคนบอกว่าเก็บเงินเสร็จเดี๋ยวออกจากคุกมาก็ได้ใช้เงิน ประวัติเขาเสียนะ คนพวกกลุ่มเนี้ยประวัติเสีย เขาก็จะไม่สามารถที่ไปสมัครงานที่ไหนได้เลย เพราะประวัติก็จะลิงก์ข้อมูล ทำเกี่ยวกับประกันสังคมไง เข้าใจป่ะมันจะไปโชว์ เนี่ยหลายคนก็ไม่รู้ เห็นคอมเมนต์บางทีอ่านคอมเมนต์เรารู้เลยว่าแบบ คอมเมนต์คุณภาพเป็นยังไง คอมเมนต์แบบไม่รู้อะไรก็มี แล้วก็คอมเมนต์ แบบเนี้ย เห็นป่ะอ่านคอมเมนต์แล้ว บางทีก็หา อ่าน คลายเครียดดีนะคอมเมนต์ในเฟซในเพจข่าวต่างๆอะไรเงี้ย มันก็จะหา เราส่วนมากเราก็จะเอาเพจเอา Facebook ของเราอีกตัว เรามีหลายหลายตัว ที่ ไม่มีผู้ติดตาม ผู้ติดตามมามีแต่ถ้าเป็นเพื่อนไม่มีสักคน เราเปิดเฟซแบบแชร์ช่อง YouTube แล้วก็แชร์เราตั้งสาธารณะใครอยากจะส่องก็ส่องได้หมดอ่ะ แล้วเราก็เอาตัว ตัวของ Facebook เราอ่ะไปคอมเมนต์ข่าวต่างๆเราวิ่งหาแสงเข้าใจป่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ทำไม ถึงได้เห็นเราไป คอมเมนต์เพจข่าวตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้นั้น เราวิ่งหาแสงอยู่เผื่อเจอคนรักการปลูก เนี่ย ข่าวต่างๆที่เราเห็นเราก็อะไร เราไปคอมเมนต์ ตามความรู้สึก ของเราใช่ป่ะ เราเห็น ข่าวนู้นข่าวนี้ เราก็จะมีแบบอารมณ์ ร่วมไง เวลามีเพจข่าว คนทำร้ายกัน พ่อแท้ๆข่มขืนลูก พวกเราทุกคนจะมีอารมณ์ร่วม แล้วก็จะเข้าไปคอมเมนต์แบบด่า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  แบบเนี้ย แต่บางคอมเมนต์เราจะต้องดูก่อน คืออยากฟังความสองข้างไง บางครั้งเราไม่กล้าที่คอมเมนต์ต้องรอฟังความสองข้าง เพราะบางทีข่าวมันออกมาข่าวมาด้านเดียว ออกมาด้านเดียว เราเลยแบบ ยังไม่กล้าที่จะทำ จะคอมเมนต์ รอก่อนรอก่อน หรือไม่ก็เข้าไปดูทิศทางลมก่อน <laughs> ดูก่อนดูก่อนไปส่องดูก่อนเวลาจะคอมเมนต์ก็ต้องคอมเมนต์เราใช้ตัวจริงนะ เราใช้ตัวจริงใช้เฟซจริงของเราไปคอมเมนต์นะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเข้ามาด่าเราเรื่องแบบโถตุ๊ดไม่กล้าเปิดเผยตัวเองไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง อะไรแบบนี้จะไม่มีใครมาพูดแบบนี้กับเราคอมเมนต์แบบนี้กับเราเพราะเราใช้เฟซจริงหน้าจริงตัวจริงบัญชีจริงของเราคอมเมนต์นะ ซึ่งโอกาสที่ เรา จะโดนฟ้องร้องค่อนข้างสูงเข้าใจใช่ไหม ใช่ป่ะ แต่การคอมเมนต์จะต้องรู้จักด้วย ไม่งั้นโดนฟ้อง บางคนไม่รู้โดนฟ้องร้องไปตั้งเยอะตั้งแยะ ใช่ป่ะ เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไงเกี่ยวกับกฎหมายอ่ะหมิ่นประมาทอย่างเงี้ย ใช่เปล่า เราเรียนมาเราก็ต้อง รู้ด้วย การคอมเมนต์น่ะ เราจะต้อง พยายามเรียนรู้กฎหมายเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทนะเวลาจะคอมเมนต์อะไรเราจะต้องศึกษาด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนฟ้องนะ เพราะฉะนั้นพวกเราเรียนรู้ศึกษาควบทำไมเราถึงกดติดตามเพจข่าวของทนายเกือบทุกทนาย เพราะอะไรวะเพราะเราได้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายของพวกเขาไงถึงแม้เขาจะไม่ป้าไปกัน Good morning เราทำตอนเช้าเดี๋ยวเรากำลังอัดคลิปกัน เพจทนายอ่ะทนายแต่ละทนายบางทีเขาไม่ถูกกันใช่ป่ะ เราไม่สนใจว่าเขาจะทะเลาะกันเถียงกันเราไม่สนเราไปเอาความรู้เข้าใจไหม เราไปกดติดตามเพจทนายหลายๆเพจแล้วเราจะได้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายต่างๆการหมิ่นประมาท โพสต์แบบนี้คอมเมนต์แบบนี้หมิ่นประมาทเราจะได้ความรู้จากตรงนี้เพจข่าวทุกเพจถ้าเราติดตามเราจะกดติดตามเพจข่าว แทบจะทุกเพจเลย เพจทนายด้วยเพจตำรวจด้วยซึ่งเราจะได้ความรู้ เอามาใช้เป็นเกราะป้องกันตัวเองได้เป็นอย่างดี เข้าใจใช่ไหม เพจหลายๆเพจที่เปิดมา บางทีเขาไม่ถูกกันเราไม่ต้องไปสนใจ แต่บางคนเขาเข้ามาเห็นนะอย่างสมมุติทนายคนหนึ่งเขาไม่ถูกกับทนายคนนี้เขาเข้ามาเห็นเรา คอมเมนต์อวยอีกทนายหนึ่ง เชื่อป่ะพอเขามาเห็น พอไปอีกรอบนึงเหมือนเขาปิดแล้วอ่ะเขาปิดคอมเมนต์อ่ะ ไม่ให้เราคอมเมนต์ เราก็เอ๊ะหรือจะปิดคอมเมนต์นี้คอมเมนต์เดียวก็เลยเลื่อนไปดูหลายๆโพสต์ของเขาปรากฏว่าเขาปิดเราจริงๆ แสดงว่าเขาก็มาเห็นนะเด็ก ใช่ป่ะ แล้วเราก็ไปเอาอีกตัวหนึ่งเอาไปส่อง อ้าวอีกตัวนี้ทำไมยังคอมเมนต์ได้อยู่วะ <laughs> แสดงเขาเห็นเขาก็คงแบบไม่ถูกใจอันนี้เราก็ไม่ซีเรียสนะจ๊ะ เพราะเป็นเรื่องธรรมดาของคนไม่ถูกกัน นะ เราไม่ซีเรียส อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะสาดเลย ตัวนี้ก็จะไปช่วยเร่งรากด้วยนะคือรากเขามีอยู่แล้วอ่ะ นี่บำรุงราก นี่ เขาบอกชอบแดดชอบแดดเอาละตะกร้าเนี่ยเพียบเลยดู เอาก็แล้วกัน เราอยากให้ทุกคนแบบติดตามกดดูเพจข่าว ทุกเพจ เพจข่าวสำนักใหญ่ๆ ทุกเพจเลย มันได้ความรู้จริงๆนะ มันทำให้เราแบบโห ได้ความรู้รอบตัวเยอะมาก YouTube มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะเหมือนอะไรแบบตอนนี้เห็นไลน์ไหมเห็นไลน์ไหม เห็นไลน์มาจากแอปมันจะกลายเป็นแพลตฟอร์มแล้วมันกลายเป็นแพลตฟอร์มแล้วตอนนี้แอปไลน์ เราไม่เห็น feed ของใคร ของเพื่อน แอปไลน์อ่ะ เห็นแต่คนที่แบบว่าจ่ายเงินน่ะจ่ายเงินน่ะเข้าใจป่ะจ่ายเงินสนับสนุนไอ้ไลน์อ่ะ นั่นน่ะเราจะเห็นเพจจะเห็นคนกลุ่มนี้เยอะมาก แต่ฟีดของเพื่อนๆเราหายไปไหนหมดแล้วขนาดเราโพสต์นะเรากดไลค์นะยังไม่ค่อยมีคนเห็นเลยเห็นป่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะพอจากเป็นแอปพลิเคชันกลายเป็นแพลตฟอร์มไปหมดแล้วตอนนี้ ศึกษาควบคู่กันไปนะ เนี่ยคนที่ยังไม่ได้ทำช่อง YouTube เนี่ยกลุ่มปลูกผักเนี่ยทำเถอะ ทำไปตั้งแต่ตอนนี้แหละเผื่ออนาคตข้างหน้าเศรษฐกิจมันดีๆเราก็จะได้เดือนเดือนหนึ่งหลายพันอยู่ ทำไปนานๆก็เป็นหมื่นน่ะ แต่ของเรายัง <laughs> 2-3 พันอยู่ โอ้ยรอเศรษฐกิจดีๆก่อนนะจ๊ะทุกคน จิ้มเข้าไปเผื่อจะติด เอาแค่นี้นะเราไม่พาทัวร์นะ ให้ดูแค่นี้ก่อน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ อ่ะให้ดูแค่นี้ก่อน <laughs> ให้ดูแค่นี้ก่อนมันมัวนะเนี่ย เดี๋ยว กล้องมันมัวไม่ work ละ ไปละ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ